มึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไอสัตว์ไม่ขี่คอไอ้เหี้ย ใคร ไอสัตว์
เหี้ย ไอ้เหี้ยเกรียนสัตว์ เกรียนเหี้ย
มันอยู่กี่คนวะเหี้ย
รู้แม่งกี่คนไอ้สัตว์
ดูดิ แม่เจ็ด
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเข้าซอยบ้านเราเลยไอ้เหี้ย ไปแซงไข่คุยดูดิอยู่กี่คน เบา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 
กี่คน
สามเนี่ยแน่นอน